สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีเมษพบกับการดูดวงประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ชาวลัคนาราศีเมษเป็นราศีแม่ธาตุไฟเนาะมีสัญลักษณ์ประจำราศีก็คือแกะตัวผู้ ชาวราศีนี่จะเป็นผู้ที่เกิดในช่วงประมาณวันที่ สิบสาม เมษายนจนถึงวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นชาวลัคนาเนี่ยจะได้มาจากการนำวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสถานที่เกิดมาทำการผูกดวงวางลัคนาแล้วจึงได้เป็นลัคนาราศีเมษ ชาวลัคนาราศีเมษมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำราศีนะคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้มีอะไรเกิดขึ้นกับชาวลัคนาราศีเมษบ้าง มาดูกันเลยนะคะ ดาวประจำตัวคือดาวพระอังคารเนาะในเดือนนี้ ประจำการอยู่สองราศีตรงราศีกุมในช่วงประมาณวันที่หนึ่งถึงสิบหก แล้วก็หลังวันที่สิบเจ็ดเป็นต้นไปเนี่ยย้ายมาอยู่ตรงราศีมีนซึ่งเป็นภพวินาศเนาะแปลว่าวันที่หนึ่งถึงสิบหกเนี่ยจังหวะโอกาสโชคลาภต่างๆเนาะยังสามารถหยิบจับได้มีเข้ามาให้เห็นอย่างต่อเนื่องเนาะจะไม่ว่าจะโชคลาภในเรื่องของการทำงานการเงินจะหยิบจะจับอะไรก็ดูมีโอกาสไปซะหมดนะคะแต่หลังวันที่สิบเจ็ดเนี่ยก็คือต้องระมัดระวังนะเป็นช่วงที่เก็บเนื้อเก็บตัวถ้าในเรื่องของการงานก็เป็นช่วงที่ต้อง วางแผนอยู่ลับๆนะทำตัวเงียบๆหน่อยเนาะไม่เหมาะกับการพรีเซนต์หรือว่าไปต่อหน้าสาธารณชนมากๆเนี่ยถ้าจะต้องไป พูดจาหรือไปประสานงาน ดีลงานตรงเนี้ยก็ต้องทำด้วยความระมัดระวังนะคะอยู่บนสติเนาะ เรามาดูในแต่ละเรื่องกันอีกทีนะ ในเรื่องของการงานดาวเจ้าเรือนการงานยังอยู่เป็นเกษตรเนาะอย่างดาวพระเสาร์เนี่ยดาวพระเสาร์ยังอยู่คงอยู่บ้านของตัวเองมีความเป็นเกษตราธิบดีมีความมั่นคงหนักแน่นอยู่แต่ว่าการงานก็ยังคงเป็นงานที่วุ่นวายในเดือนนี้เนาะมีการประสานงานติดต่อกับบุคคลหลายๆหลายๆประเภทหลายๆแผนกนะแต่ว่าดาวของตัวเองนะช่วงหลังวันที่สิบเจ็ดเนี่ยมันดันไปอยู่ตรงภพวินาศมันจำเป็นจะต้องวางแผนอยู่ลับๆทำตัวเงียบๆนิ่งๆนะแต่บางทีมันก็จะนิ่งซะทีเดียวไม่ได้ มันจำเป็นจะต้องพบปะพบเจอบุคคลต่างๆนะเพราะมี มีดาวหลายๆองค์มาอยู่ที่บ้านตัวเองนะทีนี้การพูดคุยการประสานงานต่างๆในเรื่องของการทำงานในจังหวะเดือนนี้จำเป็นจะต้อง ตั้งอยู่บนสติเนาะอย่าใช้อารมณ์นะคะเพราะว่าบางทีด้วยความหลากหลายเนี่ย แล้วก็คำพูดคำจาการสื่อสารต่างๆเดือนนี้ค่อนข้างมีปัญหาจำเป็นจะต้องตั้งสติการจะพูดจะคุยหรือการจะสั่งงานลูกน้องหรือว่าจะพูดคุยในเรื่องของงานตัวเองกับเพื่อนร่วมงานจำเป็นต้องพูดให้ชัดเจนชัดถ้อยชัดคำ ปรับจูนให้ตรงกันให้ชัดเจนนะสมมุติพูดไปแล้วก็ต้องถามว่าเข้าใจตรงกันนะอันเนี้ยจำเป็นเป็นอย่างยิ่งในเดือนนี้นะคะแล้วก็การตัดสินใจในในงานของเราในเดือนนี้ยังคงต้องถ้าต้องเป็นงานที่ต้อง อ่าเหมือนเป็นการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเรื่องของงานเลยนะจำเป็นต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่นะต่อให้ความสัมพันธ์ของผู้หลักผู้ใหญ่ในเดือนนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระมัดระวังอาจจะ ไม่อยากให้คุยกันมากเนี่ยเหมือนกับอ่าเราควรอยู่เงียบๆไม่อยากจะพูดคุยกับผู้ผู้หลักผู้ใหญ่สักเท่าไหร่นะเพราะเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งเกิดขึ้นแต่มัน จำเป็นที่จะต้องพูดคุยเวลามีปัญหาในเดือนนี้นะคะอืม เรื่องของการงานดาวตัวเองไปอยู่ในภพวินาศในช่วงหลังวันที่สิบเจ็ดก็เป็นช่วงที่ตัวเองเนี่ยจำเป็นที่ต้อง อยู่เบื้องหลังเยอะๆนะอันไหนที่เงียบได้ก็เงียบนะอันไหนที่มันพูดคุยกันแล้วมันทำให้ ไม่ก่อให้เกิดประโยชน์เงี้ยมันทำให้อารมณ์ฉุนเฉียวง่ายเนี่ยจำเป็นจะต้อง อ่าใจร่มๆใจเย็นๆนะ ทำงานในเดือนนี้ก็ให้ตั้งอยู่บนสติ นะการวางแผนความรอบคอบการใช้ปัญญาช่วยได้เยอะนะทำให้งานลดทอนในเรื่องของปัญหาในเดือนนี้นะคะถ้าใช้อารมณ์มากๆเนี่ยบางทีปะทะแรงปะทะ ก็จะเกิดขึ้นง่ายมากเนาะเพราะว่าเดือนนี้ดาวพระราหูกับดาวพระพุธก็ยังอยู่คู่กันอีกนะคะแล้วช่วงหลังวันที่เจ็ดเนี่ยดาวพระพุธซึ่งเป็นเจ้าเรือนสหัชชะแล้วก็เจ้าเรือนอริเนี่ยก็ มาอยู่ตรงบ้านตัวเองยังไม่พอมาอยู่ร่วมราหูยังไม่พอยังเดินถอยหลังด้วยนะคะเพราะฉะนั้นการงานต่างๆบางทีเอกสารที่ทำไปแล้วจำเป็นต้องงัดกลับมาดูใหม่ตรวจใหม่ นะปรับปรุงใหม่การพูดจาพูดคุย ประสานงาน ระดมสมองต่างๆที่บางทีเราคิดว่ารวบรวมความรู้ จะปิดจบงานแล้ว ในเดือนนี้มันบางทีมันจบไม่ลงมันจำเป็นต้องมีการพูดคุยกันรอบสองอันนี้เป็นภาวะ ในเดือนนี้ที่ชาวลัคนาราศีเมษจะได้พบเจอในเนื้อหาของงานนะคะอืม
ในเรื่องของการเงินเดือนนี้ดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนการเงินของชาวลัคนาราศีเมษในวันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยอยู่ในภพวินาศเป็นมหาอุดอยู่คู่กันกับดาวพระพฤหัสบดีและก็ดาวพระเกตุแล้วก็หลังที่สิบเจ็ดก็มีดาวตัวเองอ่ะคือดาวพระอังคารมารวมกลุ่มอยู่ด้วยนะการบริหารจัดการเรื่องการเงิน ในเดือนนี้จำเป็นที่จะต้องวางแผนดีๆนะเพราะอาจจะมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเกิดขึ้นนะ รายจ่ายที่ไม่ได้วางแผนเกิดขึ้นในเดือนนี้เนาะ ในในเมื่อมีรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นมันก็ยังมีรายได้ที่ไม่ได้คาดคิดรายได้ที่ไม่ใช่รายได้ประจำจะเกิดขึ้น ในเดือนนี้ด้วยนะคะแล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงินมีตำแหน่งเป็นมหาอุดนั่นก็แปลว่าเวลาได้ขึ้นมาก็ไม่ใช่ว่าจะได้น้อยๆก็มีเกณฑ์ได้เยอะๆด้วยเนาะแล้วก็เจ้าเรือนกับ ดาวพระศุกร์เนี่ยเจ้าเรือนคือดาวพระพฤหัสเนี่ยเขา ถูกกันดีนะเป็นดาวสุภเคราะห์ทั้งคู่คู่ หกห้าเนี่ยเขาเรียกว่า คู่ ทรัพย์คู่โชคนะทำให้โชคดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทองนะอ่าเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินก็มีทั้งเกณฑ์ทั้งที่จะได้รับเงินลับๆเงินที่ไม่ได้คาดคิดที่จะเกิดขึ้นนะเงินลับๆที่อย่างเช่นอะไรอย่างเช่นให้คนอื่นยืมเงินไปคิดว่ามันหายไปแล้วคิดว่าจะไม่ได้มีเกณฑ์ที่จะได้คืนในเดือนนี้เนาะแล้วก็ เงินตกเบิกหรือว่าจะเป็นเงินที่ได้จากการเสี่ยงโชค เดือนนี้ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องการเสี่ยงโชคเกิดขึ้นเนาะ แล้วก็พอหลังที่ยี่สิบห้าดาวการเงินก็มาทับตัวถึงแม้จะมีตำแหน่งเป็นประแต่ว่า ความหมายมันดีเนาะกระดุมพระทับลักษณ์นะเขาเรียกว่ากระดุมพระมาทับตัวก็การเงินมาทับตัวการคิดที่จะนำเงินไปลงทุนอะไรต่างๆก็ก่อให้เกิดเป็นผลกำไรผลตอบแทนที่จะเกิดขึ้นในเดือนนี้แต่อาจจะมีตินิดนึงก็คือมีดาวพระพุธ อยู่คู่กับดาวพระราหูซึ่งดาวพระราหูเนี่ยมาจากภพลาภะจริงแต่ว่า มาเจอดาวพระพุธคู่นี้มันคู่ขัดแย้งแห่งคำพูดคำจานะเป็นคู่ศัตรูกันมาเจอกันก็อาจจะผลประโยชน์ที่จะได้รับอาจจะน้อยลงนะจากที่เขาควรจะได้เยอะๆเนาะแต่ก็มีเกณฑ์ในเรื่องของการลงทุนต่างๆก็ก่อให้เกิดผลกำไรก่อให้เกิดรายได้เกิดขึ้นในเดือนนี้นะคะในเรื่องของความรักคู่ครองคนรัก ก็เป็นช่วงที่ ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสี่เนี่ยมันจะเป็นช่วงที่ห่างๆกันหน่อยเนาะอืม ดาวพระศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งภพคู่ครองนะภพปัตตนินั่นแหละเพศตรงข้ามนะคะไปมาอยู่ตรงภพวินาศนี่หมายถึงว่าห่างกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะอ่าแต่ว่าต่อให้เกิด อ่า ต่อให้มีเวลาอยู่ใกล้กันมันก็จะทะเลาะกันเพราะฉะนั้นห่างกันน่าจะดีกว่าเนาะถ้าอยู่ใกล้กันก็ต้องระวังคำพูดคำจาที่จะเจอกันนะคะอ่าจะพูดจะคุยอะไรกันก็ให้ระมัดระวังกันแล้วกันนะคะแต่ว่าพอหลังวันที่ยี่สิบห้าเนี่ยมันจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะดาวพระศุกร์ คือดาวเจ้าเรือนภพปัตตนิเนี่ยก็มา มาอยู่ที่บ้านตัวเองเนาะอันนี้ได้เจอกันแน่ๆละหลังที่ยี่สิบห้าเนี่ยก็ให้ระมัดระวังคำพูดกันแล้วกันเมื่อเจอกันแล้วก็อยู่ใกล้กันนะเวลาอยู่ใกล้กันมันจะวิวาทะเนาะมีดาวแห่ง มีดาวแห่งคำพูดที่มันมีปัญหานะการเจรจาที่มีปัญหาก็เพราะฉะนั้นหลังที่ยี่สิบห้าจะพูดจะจากับคู่ครองคนรักก็ให้ระระมัดระวังพูดด้วยกัน นะส่วนคนโสดเนี่ยในช่วงนี้เวลามีคนเข้ามาเนี่ยก็ให้ระมัดระวังในการคบหานิดนึงนะถามว่ามันมีคนเข้ามาไหมมันก็มีเกณฑ์ที่จะมีคนเข้ามาอยู่นะคะแต่ว่าเป็นเกณฑ์ที่แบบว่าเป็นช่วงทดสอบทดลองใจเนาะแต่ว่า อืมถ้ามองดูอาการนะจริงๆนะช่วงนี้โดดเด่นเรื่องการทำมาหากินแล้วก็การทำงานมากกว่าเพราะการงานที่ได้รับผิดชอบในเดือนนี้ก็ค่อนข้างหนักหนาสาหัสสำหรับชาวลัคนาราศีเมษอยู่แต่เป็นการสาหัสที่โดดเด่นด้านผลงานแล้วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษขยันขันแข็งนะแล้วก็บริหารจัดการเรื่องการงานของตัวเอง ให้ดีกันแล้วกันนะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีเมษในเดือนพฤษภาคมเนาะก็คงจะขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะอ๋อ ในเรื่องของสุขภาพใช่ไหมสุขภาพถ้าเกิดมีปัญหาในช่วงนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับกระดูกกับเส้นเอ็นนะแล้วก็ในเรื่องของอืมการ พักผ่อนไม่เพียงพอเหมือนงานมันจะเยอะงานมันจะหนักก็บริหารจัดการเวลากันให้ดีกันแล้วกันนะคะเพราะว่าการเจ็บป่วยนั้นมันเกิดจากการกระทำของเรานะถ้าเราบริหารดีๆพักผ่อนบ้างทำงานบ้างนะมันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าไม่ได้หนักหนาแต่ถ้าเรา หักโหมจนเกินไปก็มีเกณฑ์ทรุดหนักในเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บจะมารุมเร้าเราได้เหมือนกันนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษเนาะในเดือนพฤษภาคมนี้ก็คงจะขอจบคำทำนายจริงๆละเนาะเดี๋ยวเรามาเจอกันเดือนหน้าเดือนมิถุนายนอีกทีหนึ่งนะคะต้องขอขอบพระคุณที่ติดตามกันมาโดยตลอดขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ